สวัสดีครับมาพวกผมบีเบอร์ Channel นะครับ ผมอยู่กับรายการ BBfast รายการที่มาอัปเดตข่าวเรื่องป่วงๆบนโลกโซเชียลนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาพูดถึงข่าวของทางค่าย Marvel อีกแล้วนะครับผมโอ้ย Marvel นี่เดี๋ยวนี้นี่เข้า TikTok หรือว่าไปทางไหนก็เจอแต่ Marvel เนาะเออ ก็ข่าวในวันนี้เป็นข่าวเหมือนเป็นข่าวหลุดดีกว่า ใช้คำว่าข่าวหลุดทุกคน เป็นข่าวที่ลือแบบลือโคตรลืออะอารมณ์เหมือนถ้า No Way Home ก็เปรียบเสมือนที่เขาบอกว่า Daredevil จะมาใช่ไหมเออแต่ปรากฏก็ในนั้นก็คือมานะ แต่ว่าอันเนี้ยลือแบบโคตรจะลืออะเออคือข่าวที่เขาบอกว่าเอ่อ Ghost Rider จะมาโผล่ใน Doctor Strange in the Multiverse of Madness ข่าวที่เราได้ยินมาก็คือ เป็นข่าววงในที่บอกว่าอ่า Ghost Rider จะมาโผล่ใน Doctor Strange แน่ ๆ แต่เขาก็ไม่ได้บอกชัดเจนนะว่าเป็นเวอร์ชั่นของที่เราคุ้นเคยกันอะเวอร์ชั่นที่เป็นภาพยนตร์หรือเวอร์ชั่นที่เป็น ชิลใช่ไหมตอนนี้คือมันมี สอง เวอร์ชันนะ คือ Ghost Rider เวอร์ชั่นของที่เป็น Ghost Rider ภาค หนึ่ง สอง ผมจำไม่ได้ว่ามีภาค สาม หรือเปล่านะทุกคน อันนี้ผมจำไม่ได้ผมขอโทษด้วย แต่มันมี หนึ่ง กับ สอง แล้วก็พอมาเจอภาคของที่เป็นเวอร์ชั่นของซีรีส์ของหน่วยชิวอ่ะ ก็ได้โผล่อีกแต่เวอร์ชั่นนั้นนี่ ผมคิดว่าชุดมันไม่ค่อยโดนใจผมสักเท่าไหร่อ่ะเออ ชุดมันผมชุดเฉยๆว่ะ แล้วก็เขาบอกว่ามาแน่นะครับ อันนี้เป็นข่าววงในนะทุกคนก็ก็ข่าวนี้ไม่ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อย่าเพิ่งเชื่อค่ายมาเวลอาจจงใจที่จะปล่อยข่าวมาปั่นแบบปั่นจะจัดเลยอะครับผมนะเผื่อมันมีการอัปเดตหรืออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะมาคุยกันอีกทีครับผม